อะไรนะ
เราสิไป
ปืนฉีดน้ำไร้สาย
ปืนฉีดน้ำไฟฉาย มาล้างรถ
บอกไปแล้วบ่ฟังเจ้าคิดว่าว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้เลาเป็นอิหยังก็บ่รู้
<coughs> ล้างรถ ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำรถพ่อ
ฉีดผัก รดน้ำผัก อืม มาดูกัน มีสายยาง มีหัว
มีเกาะ
โอ้มีแบต
บ่ต้องบ่ว่าเพราะว่าเลาบ่เล่นมาหาข้อย
แบบ
แบตสองก้อน
เขาก็เอิ้นข้อยไปผัวพ่อผัวเขาเอิ้นล่ะเนาะ
ที่ชาร์จ
บ่ไปดอกสิกินต้มไข่ก็มีแรง
นี่อันนี้แค่นี้ครับผมแค่นี้ไม่มีอะไร
อันนี้เก็บอะไรวะ ตัวนี้ก็เก็บได้นี่ เก็บแบต
แล้วปิดนะแล้วก็ปิด
อืม
เขาบ่ไปดอก
นะพ่อ
ครับ เรียบร้อย เราจะไปลองใช้กันดู
เขาบ่ม่วนเขาบ่ได้อยู่เขาบ่
ว่ามันจะใช้ได้ผลไหม
นั่นเขาสิบ่มีแรงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ต้องชาร์จแบตนี่ชาร์จอย่างนี้เลย
ไปเรือนเจ้าก็บ่ไปเด้อไปมื้อ
เสียบปลั๊ก
อันไหนก็ชาร์จครับ
อื่นพู้นล่ะอีจูกับยายโก
ผม
เสียบปลั๊กเข้าทางนี้
อย่าเข้าทางนี้แล้วก็ฉีดฉีด
ราคาถูกครับไม่แพงครับพันกว่าบาท
ฉีดบาท
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามรับชม คลิปต่อไปจะเป็นการล้าง ตอนนี้ฝนตก เราจะเอาชายออกสนามแล้ว
ไม่ฉีดไม่ฉีดใช้น้ำ
ฉีด